มาเขาบอกว่าอยากให้ชาลีเล่นซีรีส์สักเรื่องนะครับผมจริงผมบอกว่าตอนเนี้ย
จริงๆมีป่ะมีคนติดต่อ
โอ้โห
แต่ว่าเรา
หนังเนี่ย
ไม่รับ
ตื้อกันหลายค่ายมากนะพี่ หนังนี่คือค่ายแบบ ค่ายดีๆแบบค่ายดีๆแบบชอบได้เป็นบทแบบบทเจ๋งๆเยอะมากมายเลยนะผมก็ตัดสินใจแล้วก็แบบ
ใหญ่ๆช่องทุกช่องมี แล้วเหตุผลคืออะไรที่แน็กรู้สึกว่า
ต่างประเทศจงจีนอะไรเนี่ยคือนั่งเรียนภาษาจีนจริงจังแล้วพี่
อืม อ่า
ไม่ได้ไป ไม่ไปเลือกไม่ไปเอง
คือเราไม่ไปเองเรื่องไปเอง
เลือกไม่ไปเอง แล้วก็คือตอนนี้มีหนังเยอะมากมีหนังแบบดีๆเลยอ่ะผมบอกเลยว่าหนังแบบผมเสียดายนะพี่
แต่ถ้าต้องกลับไปอ่ะถ่ายละครเช้าเลิกดึกแล้วอันนี้เราโอเคไหม
ตายดีกว่า
ไม่ยังไม่เพราะมันไม่ได้ทำนานแล้วอย่างเงี้ย
ไม่เอา คือต้องบอกว่าผมมาชอบหนังแต่ว่าคือตอนนี้มีหนังดีๆเยอะมากนะมีหนังแบบดีๆจริงๆนะพี่แต่ผมแบบกั้นใจแล้วก็บอกว่าขอโทษจริงแล้วก็
อืม อ่า ต้องขออนุญาตปฏิเสธไป
ขอบคุณมากๆที่แบบนึกถึงกันอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าผมเป็นคนถ้าตั้งใจทำอะไรต้องแบบ
เต็มที่
ไปทีละอย่างไม่ใช่ทำพร้อมกันไม่ได้นะแต่พอทำพร้อมกันปุ๊บมันไม่สุดเหมือนถ้าสมมุติเราไปรับหนังด้วยรับอะไรด้วยอ่ะ
อ่า อืม
อยู่ดีจังหวะมันแบบ กำลังจะได้ดีๆแล้วดันมามีกระแสแล้วมาขายของได้คุณก็อดขายของไปเลยทั้งเดือนนะครับหรือว่า 6 เดือน
อืมอืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
คุณไม่ต้องขายของมันจะทำได้อย่างเดียวก็คือถ่ายละครอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ผมเลือกเอาอันที่มันแบบว่าถ้าพูดแบบภาษาตรงนะเอาตังค์ก่อน
อ่า
พูดจริงๆเพราะว่า แบบหลักที่ผมผ่านมานะละครเนี่ยที่เราไม่รู้นะเสียเวลาหน่อยฟังหน่อยแล้วกันไม่ฟังก็ได้หลับตาฟังอย่างเดียวฟังไปนั่นแหละละครเนี่ย บทเนี่ยเขาเล่ามามันอาจจะฟังแล้วดูน่าเล่นหนังดูน่าเล่นมากแต่เราเดาไม่ได้จริงๆนะวันที่ฉายอ่ะมันจะ
ยังไง
ดังไหมมันจะมีคนดูไหมบางทีตั้งใจหนังดีหนังอะไรพอถ่ายไปเสร็จ5 เดือนปีนึง
อืมอืม
พอฉายปุ๊บไม่มีใครฟัง
ผ่านไปเลย
ไอ้บางเรื่องที่เราไปถ่ายเฉยๆปุ๊บอยู่ดีตอนมันฉายกระแสมาทุ่มเอ้ามันมีกระแสด้วยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยมันเป็นงี้จริงๆนะครับมันเดาไม่ได้ผมเลยเลือกว่าเอาแก่แล้วอะเอางานที่ว่าได้ตังค์ก่อน
อ่า ไม่ตั้ง
ได้ตังค์แล้วก็เหนื่อยให้น้อยที่สุด
อ่า
ดีที่สุด